ด่าไอ้คำนะชื่ออะไรด่าไอสัตว์อย่างเดียวก็ได้ครับผมเอาอย่าางเอะไรคบนะไอสัตว์เกิดเป็นเพอนะไรเกิดเป็นเพื่อนอะไรได้ครับมคข่มด่าหน่อยครับมคข่มด่าหน่อยไอสัตว์รอบนหนึ่งเหรอได้ครับว่าไงไอสัตว์ ด่าหน่อยนะคอมไม่ได้สัตว์อย่างนั้นช่วยรบกวนนะคอมจริงๆแล้วฮะไม่เคยเจอวิ่งสุดมุมประเทศฮะความฝันมีแค่นี้ครับแค่นี้เพื่อจะโดนนะคอมด่าใช่พี่ะพี่ด่าแล้วพี่คิดเอาแล้วกันคนรักเขาทั้งประเทศใช่ครับ แล้วพี่จะมีที่ยืนไหมคุ้มเห็นเห็นนักคอมด่าไปทีหนึ่งแล้วคนทั้งประเทศก็ด่านักคอมคุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศตัวต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อนพ่อด่าเลยจะเป็นตัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วันอยู่หลายวันอยู่หลายวันคอนด้าเดี๋ยววอร์ก่อนต้องวอร์มิดหนึงยิ้มเฮียอะไรสัตว์เ โอโ้โหฟินไหมฟินแลวครับฟินแล้วท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากล้องจับได้พี่ตูนได้หรือเปล่าโอ้โห